ก่อนรับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ วัดป่าภูหายหลง ตั้งอยู่บนยอดเขาหลง อำเภอปากช่อง นครราชสีมา เป็นวัดที่ตั้งอยู่บนเขา ทำให้มีอากาศเย็นตลอดปี และมีทิวทัศน์ที่สวยงาม วัดป่าภูหายหลง ชื่อเดิมคือวัดเขากลอย ตั้งบนภูเขาหลง พื้นที่รอบล้อมวัดเป็นป่าดงพงไม้ ซึ่งเป็นวัดถูกทิ้งร้างมานานหลายปี ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด หลวงปู่สุ่มได้เดินทางมาธุดงค์แถวปากช่อง ชาวบ้านจึงนิมนต์ให้จำวัดอยู่ที่นี่ หลวงปู่สุ่ม ประพันธ์อนาวิโล ซึ่งเป็นศิษย์สายหลวงปู่ล่า เขมปัตโต วัดภูกอจออุดรธานี ซึ่งเป็นสายกรรมฐานของหลวงปู่มั่นภูริทัตโต จึงได้ทำนุบำรุงวัดขึ้นมาใหม่ ชื่อวัดป่าภูหายหลง
อันนี้นะคะ จุดไฮไลท์ที่นี่เลยนะคะ ไปไหว้พระในศาลานะคะ จะมีดอกไม้สดเรายังไม่ให้ แล้วพอออกไปจากศาลานะคะ เราจะเจอบันไดพญานาคนะคะ
ครับผมนะครับ
บันได บันไดพญานาคอันนี้เป็นจุดเปิดของที่นี่นะคะ จุดเปิดหมดเลยนะคะ อะไรติดขัดอธิษฐานนะคะ เนี่ยเป็นไฮไลท์ที่นี่เลยนะคะ ขึ้นไปยี่สิบสองขั้นจะเจอพระแม่ธรณีกับท้าวเวสสุวรรณซ้ายมือ ขวามือจะเจอต้นศรีมหาโพธิ์แบบนี้นะคะ มีพระองค์ดำเป็นประธานนะคะ ขอสุขภาพร่างกายแข็งแรงได้หนึ่งอย่างนะคะ สุขภาพร่างกายของเราขอไปเลยค่ะ แต่ขอโชคขอลาภประกอบตรงนี้นะคะ ค่ะ
เขามีบอกแค่ว่าจุดเท่าไหร่
อ่า จะมีรูปพญานาคอยู่ค่ะ แล้วปู่เวทก็จะมีรูปปู่เวทอยู่นะคะ
หมดนี่เลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ เราจุดหมดเลย แต่ธูปอันเนี้ย เอาไปจุดที่บ้านได้นะคะ เพราะมันเป็นธูปเลข
อันเหรอ
ค่ะ
เราไหว้กี่จุดนะครับ
ไหว้สามจุดเนี่ยค่ะ ครบหมดเลยค่ะ
สามจุด
จุดที่สี่ที่ห้าถึงโบสถ์ไหว้มือขึ้นไปเลยค่ะ
ตรงนี้ก็คือ
พระแม่ธรณี
แม่ แม่ธรณี
ค่ะ
ชุดเท่าไหร่ครับ
ถ้าเต็มชุดชุดละร้อยค่ะ
ชุด
ถ้าถ้าเกิดธูปอย่างเดียวหกสิบบาท
เอา เอาเต็มชุด
เอาเต็มชุดนะคะ
บริเวณนี้เป็นบันไดพญานาคที่จะนำทางเราขึ้นสู่พระอุโบสถบนยอดเขา ก่อนที่จะเดินทางขึ้นไปข้างบน จุดธูปเทียนไหว้สักการะขอโชคลาภขอให้เจริญรุ่งเรือง เรื่องหน้าที่การงานเงินทองไม่ขาดมือ เราเดินขึ้นไปชมบารมี พร้อมความงดงามของวัดด้วยกันครับ มีชาวบ้านเล่าให้ฟังว่า ก่อนที่จะก่อตั้งสถานที่แห่งนี้ ได้มีชาวบ้านพบเจอแสงประหลาดในบริเวณแห่งนี้ ก่อนที่จะก่อตั้งศาลพระแม่ธรณี และศาลพระแม่โพธิ์ศกแห่งนี้ การไหว้พระแม่ธรณีและพระแม่โพธิ์ศก ขอให้มีกินมีใช้ ขอให้เหลือกินเหลือใช้ คำว่าไม่ได้ไม่มี ขอจงอย่าให้เกิดกับข้าพเจ้าบริเวณด้านข้างขององค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ เชื่อกันว่า เป็นแหล่งเชื่อมพลังงานระหว่างโลกมนุษย์กับภพภูมิของเทพเทวดาอารักษ์ทั้งหลาย วันนี้ข้าพเจ้าตั้งใจเดินทางมาเพื่อกราบไหว้สักการะองค์ปู่ท้าวเวสสุวรรณ ผู้เป็นใหญ่ทั้งสี่ทิศ ขอบารมีปู่เวสสุวรรณช่วยปกปักรักษา ช่วยดลบันดาลให้มีโชคมีลาภ เงินทองไหลมาเทมาไม่ขาดมือ มีกินมีใช้ตลอดไปด้วยเถิด สาธุเป็นการจุดธูปเพื่อเสี่ยงทาย ไม่ว่าจะได้เลขอะไรก็ตาม ขอให้คนที่รับชมวิดีโอนี้ โชคดี เฮงๆรวยๆกันทุกคนครับ สาธุ บริเวณทางขึ้นบันได อากาศดีมาก ถึงจะมีแสงแดด แต่ก็ไม่ร้อน เพราะวัดตั้งอยู่ในที่สูง อยู่บนยอดเขา จึงทำให้มีลมพัดผ่านตลอด รู้สึกผ่อนคลาย ไม่ว่าจะมองไปทางไหนก็ดูสวยงามไปหมด วัดป่าภูหายหลงแห่งนี้เป็นสถานที่สวยงามมาก สำหรับจุดนี้เป็นจุดที่เก้า กราบไหว้ขอพร พระเจ้าองค์ดำ ซึ่งมีความเชื่อว่าขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรง พ้นโรคพ้นภัย ทั้งสิ้น บริเวณข้างหน้าของพระเจ้าองค์ดำ จะมีต้นศรีมหาโพธิ์ที่ประดิษฐานอยู่ กราบไหว้สักการะเพื่อเป็นสิริมงคล และผูกริบบิ้นสีเหลือง ริบบิ้นทางวัดจะให้ตามสีของวันเกิด ใครเกิดสีอะไรทางวัดจะจัดสีนั้นให้ และจุดนี้จะเป็นจุดสุดท้ายของการกราบไหว้สักการะในวันนี้ หลังจากนั้นผมก็จะเดินทางลงจากวัด เพื่อกลับกรุงเทพ ทั่วบริเวณวัด ไม่ว่าเราจะมองไปมุมไหน ก็ดูสวยงามไปหมด เนื่องจากวัดตั้งอยู่บนที่สูง บรรยากาศถ่ายเทสะดวก เหมาะกับการมาปฏิบัติธรรม สำหรับสายปฏิบัติ วัดสร้างมากี่ปีแล้วครับ
ยี่ ยี่สิบสี่ปีแล้วโบสถ์นะ
ยี่สิบสี่ปีแล้ว
จ้ะ
ใครเป็นคนสร้างนะพี่
เจ้าอาวาสเราเนี่ยองค์นี้แหละองค์ปัจจุบันเนี่ยค่ะ
เจ้าอาวาสชื่ออะไรครับ
พระอาจารย์สุ่ม
พระอาจารย์
หรือพระอาจารย์ประพันธ์
อาจารย์ประพันธ์
ตอนนี้
สำหรับวิดีโอนี้ผมขอจบไว้แค่นี้ก่อน สำหรับใครที่อยากเดินทางมาทำบุญหรือมาท่องเที่ยว ไม่ว่าจะมาปฏิบัติธรรม วัดนี้เงียบสงบ และร่มรื่นมาก หากวิดีโอนี้ผิดพลาดประการใด ขออภัยมาณที่นี้ด้วย หากใครมีความคิดเห็นหรืออยากสอบถาม หรืออยากให้คำแนะนำประการใด สามารถสอบถามหรือส่งข้อความใต้คอมเมนต์ได้ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับผมด้วยนะครับ สวัสดีครับ